สวัสดีค่ะทุกทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองนะคะและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง เพราะว่านี่เป็นดวงรวมและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีตุลท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะท่านใดที่เกิดในลัคนาตุลท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะค่ะชาวราศีตุลทุกท่านคะในช่วงเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเกิดอะไรขึ้นกับท่านบ้างท่านจะดวงดีดวงเฮงหรือไม่มารับฟังกันเลยนะคะโดยภาพรวมในช่วงเดือนเมษายนนี้ดวงชะตาของชาวราศีตุลดีขึ้นนะคะการงานก็ดีขึ้นการเงินก็จะมีข่าวดีเข้ามาแต่คนรอบข้างยังคงนำเรื่องราวต่างๆมาให้ท่านนั้นต้องคิดวิตกกังวลใจอึดอัดลำบากใจหรือไม่ก็ท่านจะต้องเข้าไปแก้ไขกับปัญหาบางอย่างที่เขาทำผิดพลาดยังคงเหนื่อยค่ะแต่ว่าในความเหนื่อยยากนั้นท่านจะมีข่าวดีๆเกิดขึ้นนะคะเรื่องอะไรบ้างเรามาเริ่มที่การงานของท่านก่อนนะคะเป็นอันดับแรกการงานของท่านในช่วงเดือนนี้จะเพิ่มขึ้นค่ะภาระหน้าที่ความรับผิดชอบเพิ่มขึ้นทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวเป็นช่วงที่ท่านยังคงต้องแบกรับภาระเป็นช่วงที่ท่านนั้นจะไม่ค่อยได้อยู่นิ่งๆจะมีการเดินทางเป็นระยะระยะ ชีพจรลงเท้าค่ะเดินทางทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวจะมีการติดต่อกับคนอื่นๆเพิ่มขึ้นและช่วงนี้ขอให้ท่านมีสติอยู่ตลอดเวลานะคะการทำงานจะต้องละเอียดรอบคอบและรัดกุมที่สุดระมัดระวังการสื่อสารผิดพลาดระวังนะคะท่านพูดอีกอย่างคนฟังจะแปลเป็นอีกอย่างระวังท่านสั่งอีกอย่างเขาจะทำอีกอย่างส่งผลให้งานของท่านเกิดการติดขัดล่าช้ามีปัญหาบางเรื่องท่านจะต้องเข้าไปแก้ไขเองจึงจะสำเร็จระวังคนผิดนัดเลื่อนนัดฉะนั้นขอให้ท่านพูดให้ชัดเจนอธิบายให้ยาวขึ้นไม่ว่าท่านจะพูดคุยเรื่องอะไรก็ตามนะคะอย่าได้ประมาทกับ ทุกๆเรื่องเป็นช่วงที่งานเข้ามาเรื่อยๆค่ะจะมีงานแทรกงานเร่งงานด่วนเข้ามาเป็นระยะระยะต้องทำงานล่วงเวลาวันหยุดก็ต้องเข้าบริษัทเข้าออฟฟิศหรือว่าต้องหอบงานกลับไปทำที่บ้านนะคะ หรือไม่ก็ต้องทำนั่นทำทำนี่ตลอดทั้งวันช่วงนี้ท่านจะได้พบปะพูดคุยกับผู้คนมากหน้าหลายตาท่านจะได้เจอหรือว่าติดต่อกับคนที่ท่านรู้จักแต่ว่าไม่ได้ติดต่อหรือว่าไม่ได้เจอกันมานานมีเรื่องให้ท่านต้องเร่งดำเนินการอาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวหรือไม่ก็เรื่องของการงานนะคะมีดวงได้ทำงานยากงานหินซึ่งเป็นงานที่ใครเห็นก็โอ้โหสายหน้าไม่อยากทำแต่ท่านจะโดนผู้หลักผู้ใหญ่มอบหมายให้ทำงานชิ้นนั้นๆท่านจะได้ทำงานที่ค่อนข้างยากงานหินเป็นงานที่ต้องใช้ความละเอียดรอบคอบและอดทนในการทำงานค่อนข้างบ่อยมีดวงได้แก้ไขงานที่ทำเสร็จไปแล้วด้วยนะคะและจะได้แก้ไขงานที่คนอื่นทำผิดพลาดจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่าน ระมัดระวังการสื่อสารผิดพลาดให้มากๆข้อดีนะคะทุกๆปัญหาที่เข้ามาท่านจะแก้ไขได้และจะมีคนคอยช่วยเหลือผู้หลักผู้ใหญ่จะมอบหมายงานบางอย่างให้ท่านได้รับผิดชอบเพิ่มเติมค่ะงานเพิ่มขึ้นชัดเจนสำหรับท่านใดที่รับงานพิเศษทำควบคู่กับงานประจำนะคะช่วงเดือนนี้ท่านแทบไม่มีเวลาส่วนตัวเพราะต้องทำงานพิเศษทำควบคู่กับงานประจำปัญหาบางอย่างที่คาราคาซังในช่วงที่ผ่านมาท่านจะแก้ไขได้ในช่วงระยะเวลานี้นะคะท่านใดที่ทำงานประจำเตรียมตัวรับมือกับงานให้ดีๆค่ะงานจะไม่ค่อยนิ่งจะมีการปรับเปลี่ยนหรือว่าเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างและที่สำคัญนะคะงานบางงานก็ต้องหยุดเอาไว้ก่อนเพื่อหันไปทำงานอื่นที่สำคัญกว่าบางท่านจะได้รับผิดชอบงานของคนอื่นชั่วคราวจะได้รับช่วงทำงานแทนคนอื่นงานจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งค่ะบางท่านนะคะจะได้ร่วมงานกับทีมงานใหม่ๆหรือว่าหัวหน้างานคนใหม่บางท่านก็จะมีการตัดสินใจลาออกจากงานประจำเพื่อหันไปทำในสิ่งที่ท่านชอบหันไปทำอาชีพที่อยากจะทำหรือว่าไปเป็นนายของตัวเองนั่นเองค่ะแต่ว่าโดยภาพรวมงานยุแต่งานยุ่งแต่ท่านจะรับมือได้ผลงานออกมาดีมีคนคอยช่วยเหลือและแก้ไขกับปัญหาเก่งงานจะให้โชคให้ลาภถือว่าค่อนข้างคุ้มค่าเหนื่อยพอสมควรนะคะท่านใดที่ค้าขายท่านจะขายดีค่ะมีดวงได้ออเดอร์พิเศษลูกค้าจะช่วยเหลืออุดหนุนสินค้า แนะนำนะคะให้ท่านทำการตลาดกระตุ้นยอดขายและจัดโปรโมชั่นเรื่อยๆท่านจะขายดีขึ้นแน่นอนค่ะอย่าขายแบบเดิมๆเด็ดขาด ท่านจะประมาทคู่แข่งไม่ได้นะคะในช่วงเดือนเมษายนนี้มาที่การเงินของท่านกันบ้างค่ะการเงินของท่านในช่วงเดือนนี้เป็นเงินหมุนนะคะได้มาจ่ายไปเพราะว่าภาระค่าใช้จ่ายของท่านจะเพิ่มขึ้นแต่ฟังแล้วอย่าเพิ่งนั่งเอามือกุมขมับอย่าเพิ่งเครียดเพราะท่านจะมีโชคลาภด้านการเงินค่ะมีข่าวดีๆด้านการเงินเข้ามาและที่สำคัญท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือ support ด้านการเงินนะคะหากเป็นผู้ที่มีอายุยังน้อยกำลังศึกษาเล่าเรียนท่านก็จะมีผู้ใหญ่ให้เงินใช้เพิ่มเติมนิดๆหน่อยๆนะคะหากเป็นพ่อบ้านแม่บ้านหรือว่าเป็นคุณตาคุณยายวัยเกษียณท่านก็จะมีคนในบ้านช่วยเหลือ support แบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายบางอย่างผู้ครองคนรักหรือว่าบุตรหลานบางคนที่เขานั้น สามารถช่วยเหลือตัวเองได้แล้วเขาจะช่วยเหลือท่านในช่วงเดือนเมษายนนี้ท่านมีดวงได้เงินพิเศษมีดวงได้เงินจากการแก้ไขกับปัญหาได้เงินที่ท่านคาดไม่ถึงว่าจะได้บางท่านได้เงินพิเศษจากงานพิเศษหรือว่าได้เงินพิเศษจากงานประจำนะคะมีคนใช้ไหว้วานและให้ค่าตอบแทนเป็นเงินค่ะหากท่านกำลังนั่งเครียดและกำลังวิตกกังวลใจเรื่องค่าใช้จ่ายของท่านในเดือนเมษายนนี้ขอบอกให้ท่านคลายความวิตกกังวลใจเลยนะคะว่าสุดท้ายแล้วท่านจะมีเงินใช้จ่ายมีเงินผ่อนชำระหนี้สินต่างๆที่ท่านมีอยู่ได้แน่นอน หรือท่านจะมีวิธีแก้ไขเรื่องเงินเงินทองทองได้ในที่สุดค่ะ ตอนนี้ท่านยังมืดแปดด้าน มองไม่เห็นทาง แต่พอถึงเวลาจริงๆ ท่านจะมีช่องทางการหาเงิน และที่สำคัญแก้ไขได้ทุกครั้ง ท่านใดที่ค้าขายค่อนข้างเหนื่อย ขายไปวางแผนการขายไป แต่ก็ถือว่าคุ้มค่าเหนื่อย ท่านจะขายดีขึ้น มีเงินหมุนเวียนในร้านค้าได้คล่องขึ้น ช่วงนี้นะคะ ชาวราศีตุลดวงการเงินของท่านดีขึ้นนะคะ หากท่านอยากได้เงินจากตรงไหนอย่าอยู่นิ่งๆ อย่าอยู่เฉยๆ ให้เดินตรงเข้าไปหาและลงมือทำ แล้วท่านจะได้เงินมา ถึงแม้ว่าบางครั้งบางเรื่องท่านอาจจะออกแรงมากหน่อย เหนื่อยมากกว่าปกติ แต่สุดท้ายแล้วท่านจะได้เงินนั้นมาแน่นอน การเงินเป็นเงินหมุน แต่ท่านจะหมุนเงินได้คล่องขึ้น อยากจะซื้ออะไรท่านก็จะได้ซื้อ บางท่านจะได้ซื้อสิ่งของที่มีราคาแพงๆ มีดวงได้ซื้อของชิ้นใหม่เข้ามาในบ้าน และจะได้ไปในที่ที่ท่านอยากไป ค่าใช้จ่ายในการเดินทางเพิ่มขึ้น จะมีเหตุให้การให้ท่านต้องเสียเงินไปกับรถและบ้านด้วยนะคะ ไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่ง เช่นซ่อมแซมปรับปรุงต่อเติมบ้านนะคะ และที่สำคัญหมดเงินไปกับการพบปะสังสรรค์ออกงานสังคม หากตั้งใจที่จะนำเงินไปทำอะไรท่านจะได้ทำ จะได้จะได้นำเงินไปใช้จ่ายในส่วนนั้นๆ อยากจะช่วยเหลือใครท่านก็จะได้ช่วย อยากจะซื้ออะไรให้กับใครท่านก็จะได้ซื้อ ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับบ้านค่อนข้างเยอะนะคะ ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับบุตรหลานและสัตว์เลี้ยงภายในบ้านก็จะเพิ่มขึ้น มีดวงได้สิ่งของที่ท่านถูกใจ และท่านจะมีความภูมิใจว่า ได้สิ่งสั่งสิ่งสิ่งนั้นมา เพราะว่าเป็นสิ่งที่ท่านอยากได้มานานนะคะ มีค่าใช้จ่ายที่ท่านคาดไม่ถึงเข้ามา และมักจะเป็นรายจ่ายที่ท่านไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ และในช่วงระยะเวลานี้นะคะ จะมีคนที่ท่านรู้จักบางคนเขาเดือดร้อนเรื่องเงินเงินทองทอง เขาจะเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่าน เตรียมรับมือกับเรื่องนี้ได้เลยนะคะ มีมาอย่างแน่นอนค่ะ แต่ว่าโดยภาพรวมนะคะ รายจ่ายของท่านนั้น ถือว่าท่านจะสามารถบริหารจัดการได้นะคะ มีเงินให้ใช้จ่าย บางช่วงท่านอาจจะเหนื่อยกับการหมุนเงินพอสมควร เพราะว่ารายจ่ายเข้ามาตรงกัน ถามว่าท่านสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้หรือไม่ เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้นะคะ แต่อย่าเสี่ยงเยอะนะ เสี่ยงแค่พอได้ลุ้นก็พอค่ะ ข้าขออวยพรให้ชาวราศีตุลทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะ กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ